สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับ โอ้โห มาอีกแล้วนะนกพงศกร พ่อจ๋าของเราเดือดกันอีกแล้ววันนี้นะครับ ล่าสุดพ่อนกของเรานะครับนกพงศกรแสนปักดีหัวหน้าวงเสียงวิหกนกพงศกร ก็ได้ระบายผ่านโซเชียลไปเนาะว่าในโลกนี้ไม่มีใครดีที่สุดเท่าตัวเมืองเองและแม่ของเมืองแล้วครับ อย่าไปหาตัดสินคนอื่นแก้ประสาทส่วนตัวเมืองไม่เหมือนใคร ถนัดแต่พิมพ์ดีไม่ถนัดปฏิบัติดี อีสากถ้าเมืองเดโสนิพพานไปนานแล้วฝันดี <laughs> โอ้โหนะครับนี่ก็คือการระบายผ่านสื่อได้อย่างแรงนะครับ แรง แรงมากๆนะ ถ้าใครยังไม่รู้จักนกพงศกรก็จะบอกว่าแรง ศิลปินคนนี้แรง ศิลปินคนนี้อ่าโพสอะไรที่ไม่ดีเลยไม่สร้างสรรค์เลยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครได้สัมผัสหรือติดตามเสียงวิหคมานานๆนะครับ จะรู้จักตัวตนของนกพงศกรว่าเนื้อแท้ของเขาเป็นคนดี เป็นคนดีครับถ้าไม่ถูกใครกระทำก่อนนะนี่คือถือว่าที่สุดแล้วนะเพราะปกติแหละเขาก็จะมีความอดทนของเขาค่อนข้างโอเคนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไหวจริงๆนกพงศกรก็จะระเบิดอย่างที่เห็นนี่แหละนะครับ ก็คือคนชัดเจนอะส่วนมากจะเป็นแบบนี้ ชัดเจนให้รู้กันไปเลยว่าฉันไม่ชอบอะไร ฉันไม่ชอบแบบนี้นะ อย่ามาทำกับฉัน อ่าฉันแค่ระบายนะแล้วก็อาจจะเป็นการระบายที่ค่อนข้างมีอารมณ์นิดนึงอ่ะก็พอเข้าใจนะครับนกพงศกรก็กล่าวนะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวร้ายปากเสียวันหนึ่งครับผมก็คือขอให้เป็นตัวร้ายปากเสียวันหนึ่งครับนะเพราะที่เหลือก็จะเป็น part ทำงานแล้วขอให้ได้ระบายอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ให้ล้านไลค์เลยน้องชายลาชอบชอบชอบนะเป็นตัวร้ายวันหนึ่งครับน้องพงศกรก็บอกมาอย่างนี้นะครับนั่นจือบ่นอนเด้อป่านฝันดีละเด้นะปากดีมึงได้บอปากดีมือหนึ่งได้บอนะคุยกับสาวออยสาวออยก็ทักมานะครับนกพงศกรก็ตอบสาวออยไปลีโอเซมิหกก็เข้ามานะครับฝันดีนอนหลับสบายแล้วบันนี่อายคอยนะครับแรงมากครับ หลายท่านก็บอกว่าเป็นหมอลำคนเดียวคนแรกที่พาพิษเข้าวงการหมอลำรักนะคะชื่นชอบในผลงานไม่ว่าจะผ่านอะไรมาก็ขอให้งานปังปังเฮงๆยิ่งยิ่งขึ้นไป นะนิพพานกลับไปอยากอีกละแนวมันซั่วนะจ๊ะ ก็ หลายท่านก็เข้ามาแสดงความเห็นนะครับ อ่ะเราจะมาวิเคราะห์ให้ฟังละกันนะครับ ก็คือในโลกนี้เนี่ย มันไม่มีใครดีที่สุดหรอก ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก คนที่ผิด คือคนที่เรียนรู้ คนที่ถูก คือคนที่มีประสบการณ์ในความผิดพลาดมาแล้วเลยได้ ไม่กลับไปทำอะไรที่มันผิดอะไรประมาณนี้แต่ถ้า ผิด แล้วไม่ขอโทษอะสิ ผิดแล้วไม่รู้จัก ว่าตัวเองผิดแล้วไม่รู้จักให้อภัย นะครับบุคคลพวกนี้ ร้ายมากกว่านะ การระบายของนกพงศกรเนี่ยคือเราพอเข้าใจนะว่า เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโกรธและมีอารมณ์นะครับ แต่บางท่านเนี่ย คอมเมนต์ในเชิงไปตัดสินคนอื่น คอมเมนต์ในเชิงประสาทแดกนะครับคอมเมนต์ในเชิงที่ไม่สร้างสรรค์หรือคอมเมนต์ในเชิง รู้ไม่จริงแล้วไปคอมเมนต์แล้วไปว่าร้ายให้กับศิลปินทำให้ศิลปินเนี่ยรู้สึกแย่ ศิลปินก็เลยออกมาปกป้องตัวเองว่า ถนัดแต่พิมพ์ดี ไม่ถนัดปฏิบัติดี ประสาท อย่าไปหาตัดสินคนอื่น ไม่มีใครดีเท่ามั่งมึงแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ อีสาถ้ามึงดีสุดมึงนิพพานไปนานแล้วนะก็คือมึง นิพพานไปเลยประมาณนี้ถ้ามึงดีอ่ะขนาดนั้นอ่ะนะ ก็คืออย่าไปหาตัดสินใครเขาอย่าไปหาคอมเมนต์ใครที่มันไม่ดีนะครับอย่าไปหา ทำอะไรที่มัน ให้เขาฟ้องได้อ่ะ พวก user ต่างๆที่เข้ามาเนี่ย ระวังนะครับบอกเลยถ้าจะเม้นถึงศิลปินหรือจะ แนะแนวแนวทางอะไรก็แล้วแต่หรือจะมีข้อคิดเห็นอะไรก็แล้วแต่ขอให้ มีมารยาทแล้วก็ช่วยกัน คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ศิลปินเห็นเขาจะได้มีกำลังใจจะได้ไม่บั่นทอนจิตใจกันนะครับประมาณนี้นะ สุดท้ายท้ายสุดนะครับโลกนี้มันก็ต้องมี มีทั้งดีทั้งร้ายเป็นธรรมดามนุษย์คนเรามีทั้งดีทั้งร้ายชั่วเป็นธรรมดานะครับแต่ ต่างคนต่างอยู่ดีที่สุดนะอย่าไปก่อกวนกันและกันดีกว่าถ้าจะไป ยุ่งหรืออยากจะไปยุ่งชีวิตเขาก็ขอให้ให้พลังบวกเขาดีกว่านะครับแล้วก็ไปติดตามเขาอย่างสร้างสรรค์แล้วก็ไปติดตามเขาอย่าง ให้ตัวเรามีความสุขด้วยแล้วให้ศิลปินเกิดความสุขด้วยเนี่ยแหละอันนี้นิพพานของจริงครับโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนวันนี้เดี๋ยว มีเรื่องเล่ามากมายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องขององค์กรเสียงวิหคเนาะเดี๋ยวไปเจอกันใน อี พี ต่อไปแล้วกันครับ สวัสดีครับ